เรียนระดับชั้นอนุบาลนะครับ เด็กชายอลันเข็มเพชรปรบมือดังๆให้น้องหน่อยสิครับ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเก่งมากๆเลย ไหนโชว์ตัวหน่อยสิลูก มาเลยครับน้องฌอนเดินออกมาด้านหน้าเวทีเลย มา มาเลยลูกมา ถือว่าอนาคตยังอีกยาวไกล นะครับยังอยู่ที่โรงเรียนนี้จะต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ พัฒนาเรื่องของรางวัลไปเรื่อยต่อไปนี้ก็จะเอาเฉพาะที่หนึ่งมาเลยน้องฌอนมายืนตรงนี้ อ่ะ นี่ถือว่าเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมนะลูกตั้งใจมามาใกล้ๆครูต้อม อ่ะให้กำลังใจน้องอีกทีหนึ่งสิครับปรบมือดังๆยาวๆว้าว ไม่ธรรมดานะศิลปินที่มา ตัดสินมีแต่ระดับศิลปินแห่งชาตินะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านรองคณิษฐาบุญฉิมนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่างิ้วได้มอบรางวัลและก็ชื่นชมลูกๆครับขอเรียนเชิญครับ
นะ
ปรบมือดังๆสิลูกอ่าอยากได้รางวัลก็แบบนี้ อันนี้ท่านรองยุ้ยมีรางวัลพิเศษส่วนตัวให้ด้วยนะ นะครับเห็นไหมเด็กเก่งเด็กดียอดเยี่ยมมากอ่าไปลูกเข้าที่เลย ยอดเยี่ยมเก่งมากครับ